อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนซึ่งที่ น่ารักทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเรามาพบกันอีกในรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือรูปแบบในการเรียนสื่อออนไลน์ นะครับโดยการใช้สื่อวิดีโอเป็นการเรียนการสอนนะครับในครั้งนี้นะครับด้วยกับสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับนักเรียนทุกคนเป็นไงบ้างครับ ออยู่บ้านเนี่ยเชื่อฟังพ่อแม่ไหมครับ ละหมาดครบไหมครับ เล่นโทรศัพท์นะครับ ตลอดไหมครับ นะครับ เวลานักเรียนเล่นโทรศัพท์เนี่ยนะครับ มันจะทำให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ไม่อยากในการที่จะ ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นะครับขี้เกียจบางคนเนี่ยนะครับเล่นเกมทั้งวี่ทั้งวี่ทั้งวันเลย นะครับจะทำให้ นะครับขี้เกียจละหมาดบางทีพ่อแม่ใช้เนี่ยนะครับขี้เกียจทำนะครับ นักเรียนชั้นป .ห้า ครับ เรา กำลังนะครับอยู่ ในการเรียนการสอนนะครับครูขอแนะนำชื่อนะครับให้กับผู้ปกครองได้ทราบว่า ครูชื่อครูฮัมดานมะหะหมัดนะครับวิชาที่ครูสอนนั้นก็คือวิชาอากีดะห์ นักเรียนชั้นป .ห้า ครับ โดยนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับทั้งสองห้องเลยครับป .ห้า ทับหนึ่ง ป .ห้า ทับสอง นะครับ ครูอยากจะให้นักเรียนนะครับเขียนใบงานนะครับ บทที่เจ็ดนะครับในเรื่องของรูปแบบของการตั้งภาคี นะครับ เดี๋ยวครูนะครับจะอธิบายให้นักเรียนฟังก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะสั่งใบงานให้กับนักเรียนที่หนังนะครับเขาบอกว่า บทที่เจ็ดนะครับ รูปแบบของการตั้งภาคีเราต้องเข้าใจก่อนว่าว่าการตั้งภาคีนั้นมีอยู่สองชนิด นั่นก็คือการตั้งภาคีที่เล็กและก็ตั้งการตั้งภาคีที่ใหญ่ การตั้งภาคีที่เล็กอันหมายความว่าเราทำอามัลอิบาดะห์นะครับเพื่อโอ้อวดผู้อื่น นะครับเช่นเราละหมาด นะครับอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับละหมาดแบบ สี่จี ละหมาดเร็วมากนะครับแบบไก่จิกข้าวเปลือกแต่เวลาอยู่กับคนอื่นนะครับ ทำเป็นนะครับละหมาดช้าๆนะครับ นอบน้อมนะครับจิตใจเพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยโอ้อวดนี่แหละเขาเรียกว่าส่วนหนึ่งจากการทำชิริกเล็กก็คือการโอ้อวดมนุษย์ด้วยกัน สองก็คือการชิริกใหญ่ ชิริกใหญ่นั่นก็คือการไปกราบไหว้สิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์หรือว่าการไปยึดมั่นสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ การทำชิริกใหญ่นั้นจะพาเรานั้นไปสู่การสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมหรือว่าตกมุรตัดนั่นเอง แต่วันนี้นะครับ ครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับนะครับรูปแบบของการตั้งภาคี รูปแบบของการตั้งภาคีเนี่ยนะครับมีอยู่สามรูปแบบด้วยกันหนึ่งเขาเรียกว่าในรูปแบบของการกระทำ สอง ในรูปแบบของคำพูด สาม ในรูปแบบของการตั้งเจตนาในใจ การตั้งภาคีในรูปแบบของการกระทำนะครับ อันได้แก่ยกตัวอย่างเช่นการขอดุอาและขอความช่วยเหลือสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ครับเช่น ไปขอสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ไปบนบานสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์นะครับเช่นเราได้ยินศาสนิกอื่นบอกว่านะครับว่าเราได้เคยได้ยินนะครับว่าถ้าหากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ ขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าหากว่าฉันนู่นฉันเนี่ยฉันสอบได้ที่หนึ่งเนี่ยฉันจะบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ไม่ได้ในฐานะที่เราเป็นมุสลิม เราจะขอได้ก็คืออัลลอฮ์องเดียว นะครับสุเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่าอียากะนะบุดูวะอียากะนัสตาอีนเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความสงเคราะห์นั่นเองนะครับขอดุอาสิ่งอื่นไม่ได้เราจะขอดุอานะครับขอตอบพ่อแม่เราไม่ได้เช่นขอว่ามอ มะ ปา ยอ ฉันขอสวรรค์จากป่ายอกับมะด้วยอย่างนี้ก็ไม่ได้ นะครับขอผู้เดียวก็คืออัลลอฮ์นั่นเอง ใครขอสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์คนนั้นก็สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม สอง การมอบหมายต่อสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ เราจะต้องมอบหมายนะครับผู้เดียวก็คืออัลลอฮ์เช่นนะครับใน ยุคสถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับโรคโควิดนะครับเราก็ต้องปกป้องนะครับใส่หน้ากากอนามัยใส่เจลล้างมือหลังจากนั้นเราก็ตะวักกันต่ออัลลอฮ์มอบหมายต่ออัลลอฮ์ห้ามมอบหมายต่อสิ่งอื่น แต่สมมติว่าวันเนี้ยนะครับเราใส่นะครับหน้ากากอนามัยนะครับล้างเจลนะครับล้างมือด้วยกับเจลเราไปมอบหมายสิ่งอื่นเช่นมอบหมายต่อยอมอบหมายต่อเมาะมอบหมายต่อมะนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับมันจะพาเรานั้น สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมอันหมายความว่าเราต้องตะวักการมอบหมายไปยังอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้น สาม เอาสิ่งหนึ่งมาปะปนอายะห์อัลกุรอานนามชื่อของอัลลอฮ์ เช่นอายะห์อัลกุรอานนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิกอลันนบียุศ็อลลัลลอฮ์ไม่ได้นะครับเราจะเอาอายะห์อัลกุรอานมาปะปนกับหะดีษของท่านนบีก็ไม่ได้ นะครับ อย่าไปล้อเล่นนะครับเกี่ยวกับอายะห์อัลกุรอานของอัลลอฮ์ เอาอายะห์กุรอานนะครับไปปะปนกับเสียงเพลงก็ไม่ได้ทำเป็นเสียงเพลงแล้วก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับหรือว่านามชื่อของอัลลอฮ์เก้าสิบเก้าพระนามจะเอาสิ่งอื่นมาปะปนกับ นะครับ นามชื่อของอัลลอฮ์เก้าสิบเก้าพระนามไม่ได้นั่นเองนี่ก็คือการตั้งภาคีในรูปแบบของการกระทำ นะครับ สอง การตั้งภาคีในรูปแบบคำพูดเช่นได้แก่ ใช้นามสาบานที่นอกเหนือจากนามชื่อของอัลลอฮ์เช่นคนคนหนึ่งเนี่ยครับการใช้นามสาบานของอัลลอฮ์เนี่ยมีอยู่สามนามสาบานด้วยกันหนึ่งวัลลอฮี บิลลาฮีตัลลอฮีเราจะใช้นามสาบานที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ไม่ได้ นะครับเช่นเราใช้คำว่า นามของท่านนบีก็ไม่ได้เช่น ฉันขอสาบานท่านนบีกับนบีมุฮัมมัดว่าถ้าหากว่าเออฉันเนี่ยนะครับได้ขโมยสิ่งของของคนนี้แล้วขอให้นบีมุฮัมมัดลงโทษฉันอย่างนี้ไม่ได้ นะครับเราจะต้องสาบานด้วยกับนามของอัลลอฮ์องเดียว ต่อไปในรูปแบบของคำพูดเช่นสรรเสริญสิ่งที่ถูกสร้างเทียบเท่ากับตำแหน่งของอัลลอฮ์เช่นสมมุติว่านายมุฮัมมัดเนี่ย สามารถในการที่จะสร้างบ้านสร้างโรงเรียนเป็นช่างได้ นะครับเราไปยกตำแหน่งนายมุฮัมมัดว่าเนี่ย ท่านสามารถสร้างบ้านนะครับสร้างโรงเรียนสร้างมัสยิดได้นะครับท่านก็เหมือนอัลลอฮ์แหละอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตาลาก็สามารถสร้างชั้นฟ้าสร้างชั้นเจ็ดชั้นแผ่นดินได้อย่างนี้ไม่ได้ นะครับหรือว่า ในรูปแบบของคำพูดนะครับเราก็จะพูดว่าเนี่ยนะครับเอออัลลอฮ์ไม่มีจริงหรอกอะไรนะครับว่าเอออัลลอฮ์ตาลาเนี่ยนะครับมีภรรยาและบุตรเราเปล่งเสียงออกมาแบบคำพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับต่อไปนะครับการตั้ง ภาคีในรูปแบบของการ ตั้งเจตนาในใจเช่นนะครับเชื่อมั่นตั้งใจในการยึดมั่นในใจว่าอัลลอฮ์ไม่มีเช่นยึดมั่นในใจนะครับหรือว่าถึงแม้ไม่พูดก็ตามนะครับยึดมั่นในใจว่าเอาเนี่ยอัลลอฮ์ไม่มีหรอกอะไรเงี้ยยึดมั่นในใจถึงแม้มันไม่กล่าวมาก็ตามยึดมั่นอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอัลลอฮ์ไม่มีในใจ สองการเชื่อมั่นตั้งใจในการยึดมั่นในใจว่าอัลลอฮ์มีภรรยาและบุตรตั้งใจนะครับในหัวใจว่าเนี่ยอัลลอฮ์ตาลามีภรรยาอัลลอฮ์ตาลามีลูกนี้ไม่ได้ ในสุเราะห์ นะครับที่เราอ่านกันนะครับในสุเราะห์ กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุศอมัดนะครับลัมยะลิดวะลัมยุลัด นะครับอัลลอฮ์ตาลาเนี่ยนะครับไม่มีผู้ที่ให้กำเนิดหรอกอัลลอฮ์ตาลาก็จะไม่ถูกกำเนิดให้ใครทั้งสิ้นอันหมายความว่าอัลลอฮ์ตาลาไม่มีพ่อแม่อัลลอฮ์ตาลาไม่มีลูกนั่นเองนี่แหละเขาเรียกว่าการตั้งภาคีในรูปแบบการกระทำนะครับมีอยู่สามหนึ่ง ในรูปแบบของการกระทำการตั้งในการตั้งภาคีในรูปแบบ รูปแบบของการตั้งภาคีเนี่ยมันมีอยู่สามประเภทด้วยกันหนึ่งเขาเรียกว่าตั้งรูปแบบในรูปแบบของการกระทำครูได้อธิบายไปแล้วสองนะครับในรูปแบบของคำพูดสามก็คือในรูปแบบของการตั้งเจตนาในใจใครที่นะครับมีการ ตั้งภาคีในรูปแบบทั้งสามเนี่ยมันจะนำพาเรานั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมก็คือตกมุรตัดนั่นเอง นะครับวะลาอูซุบิลลาฮิมินซาลิกขอให้เราทั้งหลายเนี่ยนะครับรอดพ้นจากการสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมนั่นเองนะครับในรูปแบบเขาเรียกว่ารูปแบบของการตั้งภาคีนะครับเรียนวันนี้นะครับขอให้นักเรียนทั้งหลายเนี่ยนะครับนำสิ่งนะครับที่ครูนะครับได้อธิบายให้กับนักเรียนนั้นนำไปปฏิบัติด้วยนะครับ ก็นะครับเอ่อ ใบงานที่หนึ่งนะครับ เป็น ครูเขียนไว้แล้วนะครับอยู่ นะครับเกี่ยวกับ ในรูปแบบของการ ตั้งภาคีนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนทั้งหมดเลยนะครับ ในรูปแบบของงานที่หนึ่งเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนก็ นะครับเขียนลงในสมุดวิชาอากีดะห์ และก็ส่งไปที่ไลน์ของครูประจำชั้น และครูประจำชั้นเนี่ยจะมารวบรวมนะครับ มาส่งครูนะครับ ส่วนป ห้าทับสองเนี่ย นะครับ สำหรับนักเรียนที่นะครับได้เขียน ในบทที่เจ็ดแล้วเกี่ยวกับรูปแบบของการตั้งภาคีแล้วนะครับ นักเรียนก็ไม่ต้องจดลงไปใน สมุดแล้วนะครับ นักเรียนก็ฟังครูอธิบายอย่างเดียว ส่วนนักเรียนป ห้าทับสองที่ยังไม่ได้จดนะครับ นักเรียนก็จดลงไปในสมุดนะครับ แล้วก็ส่ง ไปถ่ายรูปนะครับ แล้วส่งไปที่ครูไล ครูประจำชั้นไลน์ครูประจำชั้น ส่วนนักเรียนป ห้าทับหนึ่ง นะครับ นักเรียนนะครับ เขียนนะครับใบงานที่หนึ่งเนี่ยครับลงไปในวิชานะครับในสมุดวิชาอากีดะห์นะครับ หลังจากนั้นนักเรียนถ่ายรูปนะครับใบงานที่ครูสั่งไปใบงานที่หนึ่งนะครับ ถ่ายไปให้กับครูประจำชั้นนะครับ หลังจากนั้นครูประจำชั้นนะครับ ก็จะส่งมาที่ครูประจำชั้นก็ครูนั่นเอง อย่าลืมนะครับใบงานนะครับ นักเรียนนะครับเขียนใบงานลงในสมุดเนี่ยนะครับ นักเรียน เซ็นกำกับด้านล่างด้วยนะครับ นักเรียนชื่ออะไร นะครับ นามสกุลอะไรชั้นอะไรเลขที่เท่าไหร่นะครับกำหนดงานของครูนะครับ ให้ส่งก่อนวันที่ ยี่สิบ นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ครูขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนทั้งหลายนั่นนะครับ มีความสลามัตรอห์มัตนะครับ ความบรอกัตนะครับ ให้ นะครับหลุดพ้นจากโรคซึ่งที่จะมาประสบกับปัจจุบันกับพวกเรานั่นก็คือโรคโควิด หรือโรคอะไรต่างๆนะครับ ให้รอดพ้นจากตัวเราและพี่น้องมุสลิมทุกคนนะครับ ครูขอจบไว้แค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์